สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโย มาคุยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวนะครับ ต้นนี้มะพร้าวต้นเนี้ย เขาครูโยปลูกมาประมาณสามปีสามปีกว่าๆแล้วเขาออกลูกมา เพื่อนๆลองดูลูกเขาเนี่ย ครูโย ตอนปลูกเนี่ยปลูกจากมะพร้าวอ่อนใช้มะพร้าวอ่อนมาปลูก ที่จริงพอเห็นต้นเขาขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะ เป็นมะพร้าวอ่อนหรือเป็นมะพร้าวแกง <laughs> ไม่แน่ใจเพราะต้นเขาใหญ่มากเลยนะครับ แล้วพอ ที่จริงถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนทั่วๆไปเนี่ยเขาประมาณสองปีครึ่งสามปีเขาก็ออกลูกจะออกเตี้ยๆแต่ต้นเนี้ยเขาสูงพอสมควร ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมะพร้าวแกง แต่พอ เขาออกจันมาเนี่ย เพื่อนๆลองดูลูกเขา ลูกเขาจะดกมากเลย ก็เลย รู้ว่า <laughs> เป็นมะพร้าวกลายแน่นอนนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่า จะกลาย จะกลายเป็นมะพร้าวแกงหรือเป็นมะพร้าว กินอ่อนนะครับ อันนี้เป็นจันแรกที่เขาออกมานะครับ ใจจริงๆครูโยก็ยังคิดว่าแต่เขาออกมาเยอะกว่านี้นะตอนแรกเนี่ยแต่เขาติดมาประมาณนี้ ครูโยก็คิดว่าอุ้ย ออกมาอย่างเงี้ยมาเป็นมะพร้าวแกงแน่นอนเลย ก็ยังเอ๊ะ มะพร้าวแกงก็ ก็เหมือนกับว่าเออได้มะพร้าวแกงแต่แต่จะดูเนื้อของเขาว่าเนื้อหนาไม่หนาอะไรนะครับแต่พอมาจันที่สอง แล้วก็จันเนี้ยเป็นจันที่สอง จันที่สองเขาก็ยัง ที่จริงออกลูกมาเยอะแล้วเขาก็เริ่มร่วงไปเรื่อยๆ แล้วก็มีจันที่สามที่สี่ แล้วก็ พอตรงเนี้ยตรงเนี้ยคุณโยเห็นเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะประมาณจันที่หกที่เพื่อนๆเห็นนี่ ที่ให้ดูสูงๆนี่น่าจะเป็นจันที่หก พอคุณโยเห็นก็ติดลูกเยอะปุ๊บ คุณโยก็เลยเอ้ยติดลูกกลัวเขาจะร่วงเพราะว่าเขาติดเยอะมากเลยก็เลย ใช้วิธีผสมเกสร เนี่ย พอผสมเกสรติดเขาไม่ค่อยร่วงเลยนะครับจะติดเยอะมากเลย แล้วก็อันเนี้ย จันที่หกหรือที่เจ็ดที่เจ็ดอันประมาณเนี้ยไม่รู้เลย <laughs> อันนี้ก็ผสมเกสรไว้นะครับ เขาก็ไม่ร่วงเลย แต่ตอนเนี้ย เรายังไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นมะพร้าวอะไรก็ต้องคอยดูเข้าไปก่อนว่า ว่าจะเป็นมะพร้าวกินอ่อนหรือจะเป็นมะพร้าวแกงนะครับ อืม เดี๋ยวคิดว่าคลิป ต้องมีสักคลิปหนึ่งน่ะที่ครูโยจะสอนวิธีการผสมเกสรมะพร้าว ทำให้เพื่อนๆดูว่า ครูโยผสมยังไงนะครับผม คลิปนี้ให้ดูก่อนว่า ถ้าผสมแล้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะติดอันนี้ก็รับการผสมแล้วเนี่ยค่อนข้างจะติดดีเหมือนกัน นะครับผสมมาได้รู้สึกจะสัปดาห์หนึ่งแล้ว ก็แล้วก็ออกจันใหม่ๆตั้งหลายจัน ก็ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้จะมาบอกว่า ให้เพื่อนๆดูอาจจะต้องติดตามต้นนี้กันไปเรื่อยๆว่าเขาจะเป็นมะพร้าว กินอ่อนหรือเป็นมะพร้าวแกงทำกะทิ <laughs> ใช้คั้นกะทินะครับไม่รู้จะเป็นอะไรเกิดขึ้น แต่ลำต้นเขาจะเป็นมะพร้าวใหญ่ครับถ้าใครดูโคนต้นลำต้นเนี่ยเขาจะเป็นมะพร้าวที่ค่อนข้างจะต้นโต ปกติเนี่ยมะพร้าวอ่อนเขา ต้นจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้เขาโตตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับต้นโตมาก ก็ ไว้ ก็จะ ลองมาติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับว่าถ้ามีโอกาสคือจะมาถ่ายให้ดูว่าเออตอนเขาแก่แล้วจะเป็นมะพร้าวอ่อนหรือมาเป็นมะพร้าวแกงยังไงครับ สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครูโยได้ดีมาตลอด สำหรับวันนี้ก็เอามะพร้าวต้นนี้มาให้เพื่อนๆดูก่อน <laughs> เป็นคลิปแรกของมะพร้าวต้นนี้เดี๋ยวจะให้ชมเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ